สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี้เราอยู่กันที่ บ้านซำขี้เหล็ก นะครับ อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับวันนี้มา ติดตามเยี่ยมชมนะครับสวนทุเรียนของพี่รัศมี นะครับต้นใหญ่ใบสวย แต่ก่อนหน้านี้เป็นยังไงบ้างพี่
ตอนนี้โทรมมาก
มันเลยมันเหลืองหมดเลย
มันเหลืองกลับมาสวยงามมากสวยกว่าเดิมเยอะเลยค่ะ
เออ นี่ครับ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแป๊บนึงจะได้จับเวลาถึงนาทีนึง
นี่กำลังให้น้ำครับต้นใหญ่ใบหนาครับเหมือนกับทุกๆแปลง เพิ่งจะเริ่มใช้งานเราในระยะของการต้นเสื่อมโทรมนะครับ ของพี่หมีสี่ เริ่มมาสี่เดือน สี่ห้าเดือน
ประมาณสี่เดือน
สี่เดือนเนาะแล้วก็จากที่เหลืองหมดทั้งแปลง นะครับก็ตอนนี้มาเขียวแล้วครับ เขียวแน่นๆแล้วก็ใบใหญ่สวย ให้ดูชุดใบ
ตัวภาพไปไหนบ่ไหนบ่สั่น
โอเค เดี๋ยวเรามาติดตามในระยะการไว้ดอกไว้ผลนะครับกับสวนนี้อีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้เพียงพอเท่านี้สวัสดีครับ